เทรดยังไงให้ได้กำไร เจ็ด ล้านตอนนี้ราคาทองคำ All Time High ซึ่งระบบเทรด เอ็ม เอ็ม ที ซี หรือว่าเทรดแบบเจ้าตลาด เป็นระบบที่ผมเอามาจากรายใหญ่ในวงการ Liquidity Provider ครับ เป็นสถาบันที่ให้สภาพคล่องแก่ตลาดการเงิน และสัญญาณกราฟราคาที่เราเทรดกันทำให้ผมเข้าใจว่าตลาดนี้มีสูตรสำเร็จที่สามารถทำซ้ำได้แบบรายใหญ่ และผมเอามาสอนเทรดเดอร์ผ่านเพจโค้ชเจมส์สอนเทรดสั้นแบบฟรีๆ และตอนนี้หลายๆคนก็มองภาพเดียวกันออกแล้วครับ และผมยินดีมากๆที่หลายๆเพจหลายๆช่องออกมาให้ความรู้ในสิ่งที่ผมสอนไป ช่วยกันส่งต่อเครื่องมือในการหาเงินทำให้เทรดเดอร์ในไทยสามารถที่จะเทรดร่ำรวยขึ้นมาได้ ระบบ เอ็ม เอ็ม ที ซี หรือว่า Market Maker Trading Concept ถูกออกแบบมาเพื่อเทรดได้ทุกสภาวะของตลาด แม้ตลาดจะเป็นขาขึ้นไร้แนวต้านของราคาก็สามารถที่จะอ่านราคาได้จาก หนึ่ง เอ็ม เอ ซี ดี มีการตัดจบสวิงหรือยัง สอง Volume Profile เจ้าตลาดปล่อยของให้รายย่อยหรือยัง สาม Fibo Fan เจอแนวต้านหรือเรนจ์ราคาที่แพงไปหรือยัง สี่ คือ Fibo Circle ถึงจุดจบของเทรนแล้วหรือยัง ห้า คือแท่งเทียนที่มีการโดนปฏิเสธในโซนสำคัญหรือยังหรือว่า rejection สิ่งเหล่านี้ที่ผมสอนเอาไว้ฟรีๆหน้าเพจโค้ชเจมส์สอนเทรดสั้นลองคลิกไปดูที่สารบัญได้เลยครับแล้วจะมองภาพตลาดออกสามารถทำกำไรซ้ำๆได้ และเมื่อเรารู้ระบบการทำกำไรแบบรายใหญ่แล้วเราก็แค่ทำตามที่รายใหญ่เขาเทรดกันเทรดพร้อมรายใหญ่และเข้าใจพฤติกรรมราคาที่เขาสร้างขึ้นมา จากนั้นให้กลับมาดูที่ตัวเองเพราะสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่ระบบเทรดแต่มันคือการควบคุมอารมณ์จิตใจของเราไม่ให้เราทำผิดแผน ซึ่งจิตใจของเราเนี่ยต้องสู้กับความโลภความเสียดายและความกลัว เมื่อเราเห็นกราฟตามแผนตามเป้าหมายแต่เราโลภออกหลอตใหญ่และล้างพอร์ตไปก่อนที่กราฟจะ take profit หรือว่ากำไรเยอะแล้วอยากถือต่ออยากได้มากกว่าเดิมแต่ไม่ได้อยู่ในแผน ตลาดกลับตัวกลับมาลบหรือ เอส แอล จนเราหัวร้อนจนหลายๆครั้งเราหัวร้อนอยากรีบเทรดกลับมาให้บวกเท่าเดิม แต่จังหวะไม่ได้ครับสุดท้ายล้างพอร์ตเติมสู้ใหม่วน loop ซ้ำๆและในขณะเดียวกันเราสามารถทนกำไรตามแผนได้ไหมไม่ได้ปิดไปก่อนถ้าความเสี่ยงต่อผลตอบแทนยังไม่ได้ตามเป้าผมรู้เราเนี่ยมีความกลัวอยู่แล้วครับแต่เราสามารถที่จะทนความกลัวและสามารถที่จะทำตามแผนได้มากน้อยแค่ไหน และนี่คือจุดสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จครับวินัยในการเทรดเราสามารถที่จะบังคับตัวเองให้ทำตามแผน ถึงแม้บางครั้งเราอาจจะไม่อยากทำเช่นการวาง เอส แอล หรือวาง เอส แอล หน้าไม้แล้วทำตามแผนอย่างเคร่งครัดไม่ออกนอกแผน ซึ่งตอนที่ผมเทรดใหม่ๆผมไม่อยาก เอส แอล เพราะผมกลัวขาดทุนกลัวกราฟกลับมาถูกทางหลังจากที่ เอส แอล ไปแล้ว หรือพยายามต่อราคาไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้โดน เอส แอล ผมจะบอกว่าถ้าไม้ไหนเราผิดพลาดไปแล้ว ระหว่างแก้ให้ถูกกับการหาไม้ใหม่เข้า การหาไม้ใหม่ในจังหวะที่ดีกว่า จะทำกำไรได้มากกว่าการรอไม้เดิมให้ถูกทางครับหลายๆครั้งที่ผมเทรดแล้วเกิดความท้อแท้เพราะมีจังหวะที่ขาดทุน จังหวะที่ตลาดยากหรือว่ามองตลาดไม่ออกเลย แต่วันนี้ผมอยากขอบคุณตัวเองที่ผมไม่ล้มเลิกไปก่อนตั้งแต่วันนั้น ซึ่งมันทำให้ผมมีวันนี้ครับ วันที่ผมมีเงินขึ้นมาจากเด็กบ้านๆจนๆ ทุกศาสตร์เนี่ยล้วนแล้วแต่เกิดมาจากการฝึกฝนครับ อันไหนดีเอามาทำให้เกิดผลลัพธ์ความสำเร็จซ้ำๆ และความผิดพลาดเราเพียงแค่จดจำและจดบันทึกเอาไว้ เรียนรู้ที่จะไม่กลับไปทำพลาดซ้ำๆแบบเดิมอีก เพื่อความสำเร็จที่ต่างออกไปครับ จงอย่าคาดหวังผลลัพธ์ใหม่จากการกระทำเดิมๆ และถ้าคุณผ่านไปได้แล้วเชื่อผมเถอะว่ามันคุ้มค่ามากสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วพิมพ์สู้ต่อใต้ช่องคอมเมนต์ครับ ไม่ว่าใครก็สามารถเป็นเทรดเดอร์ได้เริ่มต้นแค่ทุนศูนย์บาท โดย EtherWave ให้เงินทดลองเทรดฟรี สามสิบ เหรียญได้กำไรถอนเงินได้ทันที ผมเชื่อว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กเสมอ ใครสนใจรับเงินเทรดฟรีคลิกลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับ